พุ้นนะครับ อยู่ใต้ก็ยังมี ป๊าดโธ่ ขาหักไม้ครับ ป๊าด พุ้นนะ อยู่ใต้ดินพุ้นนะ ครับ กระดอกกระเดี้ย ป๊าด หมานแฮงครับผมมื้อนี้ โอ้โห ป๊าด นึกว่าไข่ไก่ โอ้โห เห็ดระโงกขาวครับผม ข้างเป็นไข่ครับพุ้นนะ ป๊าด โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เฮาย่างขึ้นมาได้ประมาณ 3 กิโลครับผม พุ้นนะ <laughs> คอฟฟี่กับแพนด้าเมื่อยแฮง ป๊าด ก็สบายดีทุกๆท่านที่กำลังรับชมช่องนอนนาครับผม มื้อนี้เข้าป่าหาเห็ดรอบบ่ายครับผม รอบเช้าเฮาก็ไถนาครับมื้อนี้ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ดำนานะครับ เฮาก็ได้มีเวลามาหาเห็ดตอนบ่ายครับผม มื้อนี้มาครับสองโตครับผม แพนด้ารายงานตัวดู นี่ครับ มากับแพนด้าครับ คอฟฟี่นะครับ คอฟฟี่ คอฟฟี่ ตัวหมาน มาครับผม มาลุ้นกันครับว่าหาเห็ดช่วงบ่ายสิหมานบ่ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 ครึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังสิ 4 โมงครับผม ประมาณนี้ครับ เวลา มาครับ เดี๋ยวเรามาเอาเห็ดดอกแรกกันครับผม นี่ครับ ป๊าดโธ่ ยังเป็นไข่อยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นดอกบานนะครับผม กำลังเป็นดอกบานนะครับ เก็บเห็ดนำกันเด้อครับผม มา มาครับพี่น้อง ได้เวลาเก็บเห็ดแล้วครับผม โอ้โห กำลังเป็นไข่ครับผม กำลังแกงแซ่บเลยครับแบบนี้ นี่ครับ เอาเลย โอ้โห เก็บเห็ดยามแลงครับผม เห็ดมันก็สิออกประมาณช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 ครับผม มันก็สิเริ่มออกอีกรอบหนึ่ง ก็เลยเป็นไข่นะครับผม โอ้ กำลังมาเนี่ยครับผม ไผโทรมาเนาะบัดนี้ เจออีกแล้วครับผม เห็ดระโงกเหลืองครับตัวนี้ โอ้โห กำลังออกครับผม บ้า มันๆ ครับผม แต้มที่ 5 ครับผม โอ้โห เหลืองครับผม จุ๋ย โอ้ มีดอกเดียวครับผม อ๋อ เจออีกแล้วครับผม เดี๋ยวมาเอาดอกนี้ครับ นี่จ้ะ มีดินหินนะครับตรงนี้ นี่ นี่ สองแต้มครับผม โอ้โห เห็ดระโงกขาวครับผม ตั้งเป็นไข่ครับคุณนะ อ้าว โอ้โห โอ้โห ป๊าด ส่ำไข่ห่านนี่ครับผมตัวนี้ ป๊าด ครับ ลึกแฮง คุณนะ บ่ได้หักมันซ้ำ คุณนะ ป๊าด โอ้ ตอนนี้เราเจอเห็ดหมู่หลายแฮงครับผมตอนนี้ ตอนนี้แก้เสื้อเอาเลยครับ ฮ้อนแฮงพี่น้อง นี่ครับผม ป๊าดโธ่ สิเอาจังใดครับผมมื้อนี้ พุ้นนะ พุ้นนะ เห็ดนะ ป๊าดครับ สุดหักกล้องไหม มาครับผม เอาดอกใดก่อนดีครับผม ป๊าดโธ่ มาครับผม เดี๋ยวเราเก็บทีละดอกเลยครับตอนนี้ ดอกนี้ก่อนเลย โอ้โห พุ้นนะครับ อยู่ใต้ก็ยังมี ป๊าดโธ่ ขาหักไม้ครับ ป๊าด พุ้นนะ อยู่ใต้ดินพุ้นนะ นะครับ ป๊าดโธ่ อยู่ใต้ดินก็มีครับ โอ้โห หลุดซ้ำ ใส่ตะกร้าก่อนตัวนี้ นะครับผม เอากันต่อเลยครับ พุ้นนะ ป๊าดครับพี่น้อง โหดเลยครับตัวนี้ ป๊าด พุ้นนะ โอ้ เกือบ 20 ดอกครับผมตัวนี้ ประมาณ 20 ดอกกว่าๆ มาเถอะ นะครับ กำลังออกครับผม ขอบคุณนะ พาด นี่ครับผม ป๊าโธ่ นี่ครับ กระดอกกระเดี้ย ป๊า หมานแฮงครับผมมื้อนี้ โอ้ เต็มกระหยังครับผม ป๊า ได้เห็ดหมู่เดียว ตอนนี้เฮาย่างขึ้นมาได้ประมาณ 3 กิโลครับผม พุ้นนะ <laughs> คอฟฟี่กับแพนด้าเมื่อยแฮง ป๊าด บ่มีน้ำกินครับผม เพราะว่าฝนบ่ตก 2-3 มื้อนะครับ น้ำแห้งแล้งมากครับผม แพนด้าก็หิวน้ำพุ้น ไปนอนอยู่ใต้ต้นไม้พุ้น ไปครับผม หาเห็ดกันต่อครับผม สิหมานบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ ดอกนี้บานแล้วครับผม โอ้ มาบ่ทันครับดอกนี้ เป็นบานครับผม ฮะ เอาไว้ก่อนละ ยังบ่พอแกงครับผม เอาไว้ก่อน บรรยากาศยามแลงๆ ครับผม โคตรวังเวงเลยครับวันนี้ จะสิกลับบ้านทันบ่ครับตอนนี้ ค่ำแล้วครับผม มาครับผม อ๋อ จะหาเห็ดระโงกครับผม โอ้โห สองครับผม นี่ครับ อีกอันหนึ่ง โอ้โห สามไข่ครับผม ป๊าด พุ้นนะ มาเนี่ยครับ ป๊าด โอ้ย ป๊าด นึกว่าไข่ไก่ ฮั่น พอแกงนะครับผม ป๊าด หายใจดังแท้แพนด้า พุ้นนะ พุ้นนะ เมื่อยแฮง โอ้ คอฟฟี่อยากเมือแล้วบ่ ค่ำแล้วครับผม ดวงอาทิตย์สิตกดินนะครับตอนนี้ เราก็ยังอยู่แต่กลางภูครับ ตอนนี้ประมาณจักโมงแล้วเนาะนี่ 6 โมง 54 เอ้ย 4 โมง 54 กำลังสิ 5 โมงครับผม ไปครับ เราสิได้เดินทางกลับนะครับตอนนี้ เพราะว่าเฮาย่างขึ้นมาได้ประมาณ 3 โลกว่าอยู่ในภูครับผม ไป เดินทางต่อครับผม มาครับผม เจออีกแล้วครับผม โอ้ บักใหญ่ครับ ป๊าดที่โธ่ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห ความเป็นไข่ โอ้ นอนเลย อันนี้ก็นอนแล้วนี่ กระโตยังเปียกอยู่ ไปเล่นน้ำมาครับ ลงห้องน้ำไปกิน นะ มันหมานครับพี่น้อง อ๋อ เต็มกระยังนะครับ บ่ทันไหน ไปหาเห็ดต่อเร็ว ไปหาเห็ดต่อเร็ว โอ้ สิค่ำแล้วครับผม มัน เห็ดกำลังออกครับตอนนี้ โอ้ หาเห็ดก่อนนะครับผม อาบน้ำหน่อยบ่นะ เอาขึ้นมาพี่ พี่ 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 เอาครับผม เจออีกแล้วครับผม สามดอกครับ โอ้ย มาแล้วดิครับพี่น้องมื้อนี้ ป๊าด มาเส้นทางใหม่ครับมื้อนี้ มาสำรวจเบิ่ง บ่ฮู้ว่าเห็ดหลายปานนี้ครับ ป๊าด ดูแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ ป๊าด คุณนะครับ สามดอกครับผม มีแต่ไข่ครับพี่น้องมื้อนี้ พุ้นนะ มาหาเห็ดยามแลง บ่ฮู้ว่าสิมาปานนี้ครับผม พุ้นนะ ป่าเฮาหาก็เป็นแปนนะผม ก็คือเฮาเหลียวไปนี่เห็นแล้วครับ นี่ครับ ป่าเป็นแปนนะครับตัวนี้ อ๋อ เดี๋ยวฟัดมันก่อนครับ นี่เลย โอ้ กำลังออกครับผม มื้ออื่นเฮามาอีกนี่ น่าสิได้อีกครับผม ไป เดี๋ยวกลับบ้านนะครับผม ตอนนี้ฟ้าร้องแล้วครับตอนนี้ มาครับผม เจอเห็ดแล้วครับผม อันนี้บ่แม่นครับ <laughs> อยู่นี่ครับผม ป๊าด ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง สาม สี่ ป๊าด ครับพี่น้อง กำลังเป็นไข่ครับผม พู้นนะ โอ้โห ครับนี่ครับ โอ้ อันนี้ต้นผักหวานครับผม ป๊าด อยู่ใต้ต้นผักหวานอีก นี่ครับ นี่ครับ ป๊าด โอ้โห เก็บครับ ดอกที่สาม ดอกที่สี่ โอ้ รุนแรงครับผม ป๊าด ครับพี่น้อง ป๊าด กำลังเป็นไข่ครับผม เดี๋ยวพามาเอาดอกนี้ครับผม ใส่เนาะ ใส่เนาะ นี่ครับ นี่ครับ โอ้โห กำลังขึ้นครับผมนี่นะ ป๊าดโธ่ นะ มีแต่ไข่ครับผม กำลังมานะครับ ตอนนี้ก็ฟ้าร้องครับผม บ่ฮู้ว่าสิย่างลงไปทันรถบ่ครับตอนนี้ นี่ครับ สองโตนะครับ ไปก่อนนะ ป๊าดครับ บรรยากาศไหมครับ ดวงอาทิตย์ก็ยังอยู่สูงอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้มันค่ำแล้วครับผม มื้อนี้เจอทีมงานหาเห็ดครับผม นี่ครับ ผลงานเพิ่น
บ่ได้เจ๊
ป๊าด มานคือเดียวครับผม นี่ครับผม หมานแล้วผม โอ้ รออีกทีมงานคนนึงครับ จักอยู่ไส
มีแต่ไข่ได้นะก็ได้
ป๊าด 5 โมง สิ 6 โมงแล้วนี่
บ่ได้
ยังบ่ลงมาอยู่นะ นี่ครับ จอดรถไว้กลางป่าครับผมมื้อนี้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำบายดี โอ้ ฝนก็สิตกนะ